มาติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์ของสำนักงานพัฒนาภาคห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ หน่วยทหารพัฒนากองทัพไทย โดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยสำนักงานพัฒนาภาคห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาส่วนหน้า ได้ทำการติดตั้งสะพานหนุนมั่น ในเส้นทางระหว่างบ้านโนนเค็ง ถึงบ้านแต้ ซึ่งได้รับความเสียหายจากพายุโนรู ถนนถูกน้ำกัดเซาะเสียหาย พี่น้องประชาชนไม่สามารถที่จะสัญจรผ่านไปมาได้ เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในครั้งนี้ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยสำนักงานพัฒนาภาคห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาส่วนหน้า จึงได้ทำการติดตั้งสะพานหนุนมั่นให้อย่างรวดเร็ว ทันท่วงทีต่อการใช้งานการคมนาคม ขนส่งสัญจรไปมา ทั้งนี้เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ณ บ้านคำขวาง ตำบลคำขวาง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เรือเอกหญิงชิชยาคำสิงห์ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยสำนักงานพัฒนาภาคห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาส่วนหน้า รายงานค่ะ
เพิ่นมาเฮ็ดสะพานให้ค่ะเฮ็ดสะพานให้แล้วดีแล้วงามแล้ว เดินได้แล้วค่ะผ่านได้แล้วค่ะขอบคุณหลายๆดีใจหลายประชาชนทั้งนี้เพิ่นก็ภูมิใจค่ะ เพราะไอ้เห็นเป็นปุ๊บก็สิก็ท่านหันเลยค่ะมาเฮ็ดให้ทันทีเลยดีใจหลายค่ะเพราะว่าไอ้ ไอ้นี่มันก็ถล่มลงแล้วการสัญจรไปมามันก็ไปยากแม่นบ่ล่ะนั่นดีใจที่เพิ่นมันยังเป็นห่วงเป็นใย พอได้เห็นปุ่นเห็นปุ๊บเพิ่นก็มาให้ให้ทันทีเลยนะคะ